กลับมาอีกครั้งกับสรรหามาขับกับรถมือสองรีวิวรถมือสองสภาพสวยๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับรถ Civic FC เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว EL ตัวนี้เป็นรถสีขาวสภาพสวยกิ้งในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะครับแล้วก็ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปีนะครับผมอ่ามาดูรายละเอียดกันเล็กน้อยแล้วกันในส่วนของตัวรถเนี่ยสวยปิ๊งยังไงต้องบอกเลยว่าตัวรถไม่เคยทำสีไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนรถวิ่งแค่แสนสี่พันกิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็ดูแลรักษา service มาตลอดกันนะฮะกับในศูนย์ Honda นะครับกับลูกค้าที่ลูกค้าเก่าที่เขาดูแลมาตลอดนะฮะในส่วนของตัวรถ body ไม่มีอะไรมากครับผมมีในส่วนของสเกิร์ตที่มาจากศูนย์เลยนะนี่ ไฟ fog lamp เดิมนะครับก็คือจะเป็นตัวปี สองพันสิบหก นั่นเองนะฮะก่อนที่จะเป็น minor นะครับตัวล้อขอบ สิบหก นะครับยางก็จะเป็น Dunlop เสียงนิ่มมากนะเงียบดีไม่ใช่เสียงนิ่มพูดผิด ก็ขับนุ่มด้วยเช่นกันนะครับยางก็ดอกเหลือเยอะมากเช่นกันนะครับผมในส่วนของตัวสีรถเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลรักษามาค่อนข้างดีนะไม่เหลืองเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่เคยทำสีมาด้วยนะก็ต้องเจ้าของเก่าคงดูแลรักษามาดีพอสมควรสเกิร์ตรอบคันนะฮะในส่วนของท้ายด้วยเช่นกันตัวรถก็มีเซ็นเซอร์คู่หลังมาให้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับในส่วนของเอ่อเครื่องยนต์และช่วงล่างก็เป็น standard ไม่เคยทำการ modify หรือว่าปรับเปลี่ยนแต่งอะไรเลยให้ลูกค้าดูเพียงแค่ในเรื่องของระยะ กิโลเท่านั้นนะครับตรวจเช็คระยะทั่วไปเท่านั้นเองนะครับผมมีเพิ่มขึ้นมาในส่วนของ weather guard เนี่ย weather guard เป็นของแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับผมอ่าประมาณนั้นมาต่อในส่วนของรอบๆนอกเนี่ยคงไม่มีอะไรต้องพูดมากเนาะเพราะตัวรถมันสวยจริงๆแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับลลูกค้าน่าจะรักษามาดีมากพอสมควรต่อมาในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับนี่ สตาร์ทอยู่ อ่า ยังสตาร์ทอยู่นะแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับดูน้ำเกาะเลย นะฮะ ในส่วนของตัวถังเนี่ยยังไม่เคยมีการแกะน็อตสักตัวเลยนะครับ อ่าก็คือเดิมสนิทนะเดิมสนิทเวลาดูก็ให้ดูในเรื่องของน็อตเนี่ยแหละว่าเคยแบบทำการแกะออกมาบ้างไหมนะครับผมก็ถือว่ารถคันนี้ก็ สมบูรณ์ดีสวยดีแล้วก็ขับใช้งานดีด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้เลยไม่มีอะไรมาก นะเป็นเดิมๆ standard นะครับเครื่องก็ยังเงียบอยู่ก็ในส่วนของตัวรถยนต์ Civic FC เอฟ เค ในช่วงชั่วโมงนี้นะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้มองถึงรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยผมว่า ตัวราคาของเขาเนี่ยค่าตัวของเขาค่อนข้างที่จะถูกพอสมควรนะแล้วก็คุ้มค่ากับการใช้งานจริงๆนะครับผมก็ตัวรถก็โอ่โถงนะใหญ่กับราคาที่อยู่แค่ ห้าแสน เองเท่านั้นเองผมว่าก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะฮะกับรถมือสองสภาพสวยๆแบบนี้นะครับผมอ่าในส่วนของแผงจิ้งหรีดเนี่ยก็ยังไม่ซีดนะก็เท่ากับว่าแสดงว่าเจ้าของเก่าเนี่ยรถไม่ค่อยได้ ตากแดดตากฝนสักเท่าไหร่นะครับผมนี่ในส่วนของแผงจิ้งหรีดส่วนใหญ่แล้วรถตากแดดตากฝนเราจะต้องดูในเรื่องของพลาสติกต่างๆในรอบๆนอกของตัวรถเลยเนี่ยอย่างเนี้ยยังดำปกติอยู่ขอบยางกระจกยังดีอยู่ไหมนะครับนี่ อ่าคิ้ว นี่
ชอบซีดพี่
อ่าใช่ชอบซีดชอบถ้ารถตากแดดบ่อยๆหลังคาต้องเจอก่อนอยู่แล้วนะครับผมอ่าในส่วนของคิ้วขอบยางนี่รีดน้ำนะครับก็ยังคงโอเคอยู่นะผมก็ไม่ได้ไม่ได้แย่อันนี้ก็ตรงนี้ที่มันเป็นด่างๆอ่ะมันเป็นประจำของทุกคันอยู่แล้วไอ้ที่เป็นยางๆเนี่ยอันนี้ยังพอเช็ดออกได้นะครับอ่าอันนี้ก็คือเดี๋ยวดูแลให้ได้เลยนะในส่วนของ อื่นๆไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับในส่วนของภายในอ่ะอันนี้ตัวนี้เป็นเอ่อเป็น keyless นะ นะครับผมแล้วก็ในส่วนของภายในเนี่ยอ่ะ ดูจาก แผงประตูก่อนเลยแผงประตูก็ยังสะอาดสะอ้านนะครับมีรอยเล็กน้อยอันนี้น่าจะเช็ดออกได้เนาะ นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้หญิงใช้งานเนี่ยเล็บจะจิกแถวนี้ก็ต้องเป็นรอยกันไปแล้วนะในส่วนของเบาะนะครับก็จะต้องล้มไปแล้วอันนี้ยังสวยงามอยู่ซึ่งเบาะก็จะเป็นไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะครับผมพวงมาลัยเนี่ยยังไม่เงานะ ปกติถ้าของใหม่ๆมันจะเป็นแบบด้านๆใช่ไหมอ่าอันนี้ก็คือมีการใช้งานมาแหละอย่างที่บอกก็คือแต่ก็ไม่มีรอยนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยนะฮะในส่วนของภายในสวยมากๆนะ ใกล้เคียงกับรถมือหนึ่งเลยซึ่งต้องบอกอย่างที่บอกแหละว่ารถอะเจ้าของเก่าอะทำดูแลรักษามาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เนี้ยบพอสมควรคอนโซลคอนโซลไม่มีปูดไม่มี จิก เนอะอ่าต้องว่ากันประมาณนี้อ่าต่อมาข้างหลังนะครับด้านหลังเนี่ยก็นั่งสบายด้วยแหละมีครอบครัวนะครับมีเด็กเล็กแดงนั่งได้สบายๆนะฮะนี่ หลังคาก็ไม่มีรอยไม่ยับไม่ย่นนะไม่มีรอยนิ้วมือไม่เปื้อนไม่เปอะนะครับใช้งานได้ปกตินะฮะ ข้างหลังก็เช่นกัน นะ ตรงนี้ด้านหลังเลยนี่ก็สามารถเปิดตรงเก๊ะกลางได้นี่เอาแก้ววางได้ เออแต่เจ้าของน่าจะใช้แค่คนเดียวมั้งเนี่ยเออ
หน้าใช่ป่ะเขาบอกไม่มีเลยไม่มีรอยเลย
มันเออไม่มีรอยเลยไม่มีรอยยับรอยย่นด้วยเนี่ย นะ ซึ่ง ถ้าเกิดว่ารถที่ใช้งานมาเยอะหรือว่ามีเอ่อบรรทุกคนเยอะบรรทุกของเยอะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะข้างหลังเนี่ยจะเห็นก่อนเลยเหมือนกันนะครับก็ไม่มีอะไรรอยก็ไม่มีนะครับพลาสติกก็ยังสวยงามอยู่นี่รถพร้อมใช้ นะฮะรถพร้อมใช้สำหรับคันนี้คงไม่ต้องเอาไปเก็บอะไรมาแล้วอะนะครับจากที่ผมดูนะฮะ ใช้งานดี แล้วก็ราคาย่อมเยานะผมว่าเหมาะสมนะครับผม ส่วนดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ statement ของลูกค้า นะครับก็สามารถจัดให้ได้เต็มกราฟเลยด้วยเช่นกันนะครับกับราคานี้หรือว่า จะจัดเกินก็ได้นะ นะฮะถ้าอยู่ที่ statement ของลูกค้าอ่าในส่วนของท้ายด้านท้ายบ้างนะครับด้านท้ายก็ดูสะอาดสะอาดไม่มี ของให้มันเป็นรอยเลยนะปกตินี่มันจะเป็นรอยแถวๆเนี้ย
บุบแล้ว
ของบุบไปแล้วเออใช่นี่ ก็ดูปกติดีคานในยังสีขาวเหมือนเดิมอยู่เลยมีแทบไม่มีรอยเลยมีกระจึงเดียวนะตรงนู้นอะ
อืม
เออ ถ้าคนบรรทุกของบ่อยๆบรรทุกของหนักหรือว่า ร้านขายเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะ
เข้าไป
ยัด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 อย่างเดียวนะแต่นี่ไม่เลยนี่ก็ยังสวยอยู่เนี่ยดู ยาง ขอบกระจก เออนิ่มอยู่เลยอ่า
นิ่ม
นี่เลย อ่า ประมาณนี้ข้างเอามาดูข้างล่างกันหน่อยดิมีอะไรเพิ่มเติมไหม นี่พวกหลุมยางอะไหล่ทุกอย่างยังคงดีอยู่เหมือนเดิมนี่ เดิมนะไม่เคยชน นะครับ อ่า อุปกรณ์ก็ยังครบอยู่นะว่ากันว่าตามนี้นะจากสภาพถ้าใครอยากเห็นตัวจริงก็เข้ามาที่ร้านเราได้เลยเช่นกันนะครับผมอ่า ไปลองขับกันดีกว่าไป มาเราเอารถไปลองกัน เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับสำหรับ Civic FC นะฮะ แล้วตัวรถเนี่ยเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับไม่ค่อยกินน้ำมัน อ่ะนี่มีกล้องหลังนะครับ นี่เลยประมาณนี้ มันรถเดิมอะบางทีมันก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะบางคนก็ เคยเห็นอยู่แล้วนะฮะหรือเอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหามันอยู่ดีกว่านะครับว่ามันโอเคแค่ไหนนะครับเอามาลองมาลองขับกันก็ได้นะ นะฮะ สำหรับ ตอนนี้เลยเอารถออกมาลองดูว่า เอ่อเสียง เครื่องยนต์ช่วงล่างมีปัญหาอะไรไหม นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มตรงนี้มันมีช่วงโล่งพอดี ขอลองหน่อย ถึงหนึ่งร้อยแล้วกัน เครื่องก็ไม่ดังไม่กราวนะเสียงเงียบ นะครับเกียร์เปลี่ยนปกติทุกอย่าง ไม่มีสั่นช่วงล่างดี อ่าเบรกล่ะ โอเคเบรกก็นุ่มอยู่ เบรกก็ยังดีอยู่นะฮะ เกียร์ก็ไม่มีเปลี่ยนกระตุกนะก็เท่ากับว่า เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างสมบูรณ์นะครับผมในส่วนของช่วงล่างเดี๋ยวเราฟังกันจนไปให้ถึงที่ร้านเลยแล้วกันนะฮะถ้าเกิดจะคุยกันถึงในเรื่องของภายในในการขับขี่ position ต่างๆนะครับ ทัศนวิสัยใช่ไหม
ได้
<laughs> ทัศนวิสัยก็ค่อนข้างที่จะ ดูสบายนะครับ ขับแล้วมันดูได้ความสปอร์ตเล็กน้อยเพราะว่าด้วย Civic FC เอฟ เค เนี่ย เอ่อเขาจะมีคอนโซลกลางตรงด้านนี้เนาะ ซึ่งมันจะสูงขึ้นมาทำให้ตัวเราเหมือนจมลงไปอยู่ข้างล่างเบาะปรับลงได้เตี้ยสุดๆไปเลยนะครับนะมันก็เลยรู้สึกว่าการขับขี่จะรู้สึกว่า
สปอร์ต
สปอร์ตขึ้นมาหน่อยนะครับค่อนข้างสบายขายืดยาวได้คนข้างหลังนั่งก็สบายนะครับผมในส่วนของ มุมมองต่างๆก็ไม่มีมุมอับในส่วนตัวนะครับไม่มีมุมอับเลยนะครับเครื่องเสียงที่ให้มาเป็นเดิมๆก็ค่อนข้างที่จะให้มาดีอยู่แล้วด้วยสำหรับตัว อี แอล นะครับผมมี tweeter นะครับมีเสียงกลางอยู่ด้านประตูสี่บานแล้วก็ข้างหลังอีก นะฮะก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แล้วก็ เอ่อ ลองเจอหลุมเจอ ลูกระนาดอะไรต่ออะไรก็ค่อนข้างที่จะเงียบอยู่นะและยางตัวนี้ก็เงียบมากจริงๆนะครับเป็นยาง ดันลอปที่เขาทำออกมาเพื่อประหยัดน้ำมันตัวนี้เลย Save Earth ใช่ไหม Earth Save Save Earth อะไรสักอย่างอ่ะเออนั่นแหละ
เออ save เออ
ตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ยางยังเหลือนะหนาปักอยู่เลยนั่นเลยก็ประมาณนี้ครับก็สบายแต่ว่าตัวนี้ จะไม่มี Paddle Shift แค่นั้นเอง Paddle Shift จะมีเฉพาะตัว อาร์ เอส สบายมาก เผื่อว่าใครที่กำลังมองหารถบ้าน นะใช้งาน ไปทำงานได้ทุกวันขับสบายๆนี่ก็อีกหนึ่งคันที่แบบสบายจริงๆขับใช้งานได้แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยสมัยนี้นะครับ แล้วเรามีในเรื่องของการรับประกันตัวรถด้วยเช่นกันนะครับใครที่ซื้อรถ จากที่เราไปเราก็จะรับประกันให้ใน ส่วนต่างๆของตัวรถยนต์นะครับผมแล้วก็สามารถนำเข้ามา ตรวจเช็คระยะต่อได้เลยนะครับเราก็จะยินดีดูแลให้มีราคาพิเศษให้สำหรับ ลูกค้า ที่ซื้อรถกับเราไปแล้วให้เราดูแลต่อไปอ่าต้องว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ นี่เลย สบายนุ่มนวล สิ่งที่ อยากจะให้สิ่งที่คันนี้ดีกว่าสิ่งที่คันนี้ควรที่จะต้องมีเพิ่มเติมนะครับก็คือผมมองว่าเรื่องของฟิล์มรถยนต์นะครับในยุคสมัยนี้คือมันจะต้องเป็นฟิล์มเซรามิกอ่ะ
อืม
อืมฟิล์มสมัยเก่ามันมันดูแล้วมันไม่เคลียร์ตา นะครับมองแล้วมันไม่ค่อยเคลียร์ขนาดถึงแม้ ฟิล์มจะ มีความเข้มที่แบบเข้มเข้ม ยู วี กันแดดอยู่แล้วอะแต่ว่าค่า ไอ อาร์ มันก็คงแบบไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับในในการมองเห็นนะครับผมแล้วก็ข้างนอกอาจจะดูมืดข้างในก็มืดตามแล้วก็มองไม่เห็นอีกข้างนอกนะฮะผมก็เลยแนะนำว่าเวลาจะจะ เปลี่ยนฟิล์มก็เปลี่ยนเป็นเซรามิกเลยราคาสมัยนี้มันไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนแล้วด้วยเช่นกัน นะครับผมก็ไม่มีอะไรเนาะในส่วนของตัวรถคันนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งละกันสำหรับราคานะครับอยู่ที่
ได้ ครับ
ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมก็ถ้าใครที่สนใจจริงซื้อเงินสดเราลดให้แน่นอนนะครับผมและก็ ใครที่สนใจอยากจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ นะฮะ จัดได้เต็มถึงเจ็ดปีนะ นะครับ แล้วก็เป็นรถที่พร้อมใช้งานเลยทันทีนะครับคันนี้แทบไม่ต้องเก็บอะไรแล้วด้วยไม่มีแค่ฟิล์มเนี่ยที่ที่ผมเห็น นะครับผมก็ถือว่าเป็นรถบ้านอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งตัวเลือกที่ใครหลายคนกำลังมองหารถใช้งานไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือทำงานได้ทุกวันขับแล้วไม่กินข้าวลิงก็นี่เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมว่านั่งแล้วสบายได้รถใหญ่นะครับผมใครที่แม่งไม่ต้องใครที่ยังไม่ได้มองถึงรถไฟฟ้านะ นี่แหละตอบโจทย์ที่สุดกับราคาเร้าใจแบบนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ ประวัติ ไฟแนนซ์ดีเนาะ
เครดิตดี
มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วนะครับก็แนะนำว่า ดอกเบี้ยก็จะถูกลงไปอีกนะครับผม ในส่วนของดอกเบี้ยสตาร์ทที่เท่าไหร่จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ลืมดูนะครับ แต่ว่านี่ก็ถือว่าตัวรถนี่ผม เนี่ยหลุมเหลิมเนี่ย ลงเข้าไปมันก็ไม่ได้ดังเลยนะไม่มีดังเลยช่วงล่างนี่กริบมาก ขับดี ใครที่กำลังมองหาที่ไม่ใช่รถไฟฟ้านี่เลยครับตอบโจทย์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็อย่างที่บอกย้ำอีกครั้งหนึ่งใครที่ซื้อรถกับเราไปนะครับผมก็ยินดีให้บริการหลังการขายด้วยเช่นกันนะครับผมก็ซื้อรถเราไปแล้วเนี่ยเราก็ จะดูแลในเรื่องของตรวจเช็คระยะให้ต่อต่อไปและมีราคาพิเศษให้ด้วยเช่นกันอ่าว่าอย่างนี้ดีกว่า นะครับผมแล้วก็สำหรับ ใครที่สนใจลองเข้ามาชมดูที่ตัวจริงเลย ที่ร้านของเรานะครับผม อ่าฟึบ เงียบ ชอบตรงชอบตรงที่มันเป็นรถบ้านแล้วเงียบๆแบบเนี้ย ใช้งานสบายสบาย
สบาย
ราคาก็ไม่แพง นะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับใน ร้านฝากแล้วกันในส่วนของ SQUAD Service Center นะครับเราก็ดูแลครบวงจรนะครับตรวจเช็คระยะทั่วไปเครื่องยนต์ซ่อมเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายแอร์ระบบแอร์ช่วงล่างเบรกเบิกอะไรยังไงของเหลวเข้ามาได้เลยนะครับผมเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับจะหยุดแค่สัปดาห์ที่สองของเดือนวันอาทิตย์นั่นเองนะครับผมเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนจตุโชตินะครับอยู่เลียบวงแหวนมอเตอร์เวย์ นะครับผมใกล้กับ ครูบอลวัชรพลสายไหมนะฮะเออต้องพูดอย่างนี้เนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันนึกไม่ออกนะครับ ก็ประมาณนี้เลยละกัน แล้วก็ช่องทางต่างๆของเรานะครับ ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยในช่องทาง YouTube Facebook TikTok แล้วก็ Instagram นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ หรือว่าโทรศัพท์กิ้งก้างกันเข้ามา ถ้าเกิดว่าใครที่มีรถอยากจะเอามาให้เราดูแลนะครับ ก็โทรกิ้งก้างสอบถามในเรื่องของคิวงานของแต่ละวันก่อนได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า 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 ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สี่ สี่ หก หนึ่ง นะครับผมเราก็ทำการตั้งแต่ เก้าโมงถึง หนึ่งทุ่มนั่นเองนะครับผมสำหรับสรรหามาขับในวันนี้ก็นำเสนอเจ้า Civic FC สีขาวคันนี้อีกหนึ่งคัน ละกันนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ลองโทรเข้ามาสอบถามดูก่อนก็ได้นะครับผมเหมาะกับการใช้งานจริงๆ ผ่อนก็ประหยัดด้วยผ่อนแค่เดือนละหมื่นเอง นะฮะ ฟึบ
หมื่นนิด
หมื่นต้นๆอ่ะหมื่นสอง นะฮะเครดิตดีก็ เอ่อ
ๆลดไปอีก
ลดไปอีกใช่หรือว่า
ดาวก็ลดไปอีก
ดาวก็ลดไปอีกนะครับ ดาวต่ำสุด เท่าไหร่วะสองหมื่นบาทมั้งอืมดาวต่ำสุดรู้สึกจะ สองหมื่น บาท แต่อยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ปั๊บเอง SQUAD Service Center แล้วก็ช่วงของสรรหามาขับนะครับผมก็วันนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็โทรกันเข้ามาแล้วกัน หรือเข้ามาดูตัวรถได้ตัวจริงที่ร้านของเรานะครับผมอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ